Yeah. เรื่องใจมันไม่ง่าย ฟังดีๆ
Yeah. Oh, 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 oh.
Yeah. Yeah.
ฉันทุ่มทั้งใจแต่เธอกลับทิ้งไปเหมือนของที่ใช้และโยนทิ้งไว้ข้างทางบอกว่ารักแต่ทำไมมันเจ็บทุกครั้งคำพูดของเธอแม่งเหมือนกับควันจางๆทุกคืนยังคิดถึงทุก beat ยังติดอยู่ภาพเธอวนซ้ำๆในหัวจนลบไม่ออกรักเหมือนเกมที่ฉันเล่นเราแพ้ตลอดเจ็บแต่ยังอยากเล่นต่อไม่เคยพอก็เพราะมันเป็นเรื่องของใจ ห้ามยังไงก็หยุดไม่ได้ เธอทำให้ฉันเจ็บแค่ไหน แต่ใจยังดื้อยังรักไม่เลิกไป ทุกบรรทัดที่เขียนมันคือแผลเป็นในใจ บอกกับเพื่อนว่าไหวแต่จริงๆมันไม่ไหวทุกการหายใจไม่เชื่อเธอปนอยู่ในนั้นแต่เธอกลับเลือกเดินจากมือไม่เคยสำคัญ รักเหมือนไฟที่มันลามจนเผาฉันยิ่งดับยิ่งแรงยิ่งเจ็บก็ยิ่งชัดบอกตัวเองซ้ำๆว่าควร move on แต่ beat มันพาไปทุกคำยัง on and on and on ก็เพราะมันเป็นเรื่องของใจ ห้ามยังไงก็หยุดไม่ได้ เธอทำให้ฉันเจ็บแค่ไหน แต่ใจยังดื้อยังรักไม่เลิกไป ถ้าหัวใจกดปุ่ม reset ได้ก็คงดีแต่ชีวิตจริงมันไม่ใช่เกม easy รักคือดนตรีที่ไม่มีทางลบได้ฉันยังติด loop อยู่กับเธอ all night ก็เพราะมันเป็นเรื่องของใจ ห้ามยังไงก็หยุดไม่ได้ เจ็บยังไงก็ยังรักไป เพราะสุดท้ายมันคือเรื่องของใจ